ตอนนี้พาคุณผู้ชมไปติดตาม In Pictures กันนะคะ เพราะว่าเรามีบรรยากาศพิธีฮัจญ์ประจำปีที่มีผู้แสวงบุญค่ะ ขึ้นไปประกอบพิธีสวดมนต์ภาวนา ตอนเช้าบนภูเขาอาราฟัตในวันที่สำคัญที่สุดของการทำพิธีค่ะ ผู้แสวงบุญชาวมุสลิมร่วมกันละหมาดในช่วงรุ่งเช้าที่ภูเขาอาราฟัตประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ หรือที่รู้จักกันในชื่อยะบาลอาเราะมะ หรือภูเขาแห่งความเมตตา ภาพนี้เกิดขึ้นช่วงวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี่คือวันที่สำคัญที่สุดนะคะ ในการประกอบพิธีฮัจญ์ มีความเชื่อกันว่าภูเขาอาราฟัตเป็นสถานที่ที่ศาสดามูฮัมหมัดได้แสดงการเทศนาครั้งสุดท้ายแก่สาวกเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อน รอบๆภูเขาอาราฟัตจะเห็นผู้แสวงบุญจำนวนมากเดินอยู่ตามท้องถนน เมื่อไปถึงที่ภูเขาอาราฟัตผู้แสวงบุญจะปีนขึ้นไปยังจุดสำคัญของภูเขาและประกอบพิธีละหมาด โดยมีผู้แสวงบุญจากทั่วโลกเดินทางมายังเมืองเมกะในสัปดาห์นี้ค่ะ เพื่อร่วมพิธีฮัจญ์ประจำปี ท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนระอุนะคะ หลายคนพกร่ม แล้วก็มีการประพรมน้ำบนใบหน้าเพื่อคลายความร้อนกันด้วย เจ้าหน้าที่ซาอุดิอาระเบียได้มีการเรียกร้องให้ผู้แสวงบุญหลีกเลี่ยงการอยู่กลางแจ้งในช่วงเวลาที่อากาศร้อนที่สุดของวัน ผู้ <coughs> ผู้แสวงบุญคนหนึ่งกล่าวว่าปีนี้รู้สึกว่าอุณหภูมิต่ำกว่าปีที่แล้ว โดยในปีที่แล้วสภาพอากาศร้อนจัดในช่วงพิธีฮัจญ์ทำให้มีรายงานผู้เสียชีวิตหลายร้อยรายในหมู่ผู้แสวงบุญ ซึ่งถือเป็นความท้าทายสำหรับผู้จัดงาน ท่ามกลางภาวะโลกร้อนที่รุนแรงยิ่งขึ้นค่ะ